ไม่ได้ไม่ได้เลยนะเดี๋ยวน้องตุยเย่น้องตุยเย่น้องบอกห้ามเลยโดยเฉพาะน้องแฮปปี้ของเรา
ได้ไม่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 ได้ <laughs> อ่า ใช่นะต้องบอกว่านี่คือเอ่อเขาเรียกว่าทีมที่จะคอยให้ความรู้สำหรับน้องๆนะครับหรือว่าเด็กๆที่อาจจะกำลังอยากได้ข้อมูลหรือว่ามีความสงสัย
ค่ะ ใช
ในเรื่องของสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับในส่วนของ
่
Family Gang เนี้ยก็จะมีเรื่องของการทำคลิปวิดีโอ
ค่ะ
ขึ้นมาเป็นการเล่าเรื่องราวต่างๆนะครับว่าในแต่ละครอบครัวเนี่ยก็จะมีหลายๆท่านอาจจะคุ้นเคยกับสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับแต่ว่าเวลาที่เราได้มีการอุดหนุนไปแล้วเนี่ยนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลเหล่านี้เงินรายได้ส่วนใหญ่เราเอาไปช่วยเหลือเพื่อสังคมอะไรยังไงบ้างในส่วนของ
ใช่แล้ว
Family Gang เหล่านี้ก็จะทำเป็นคลิปนะครับวิดีโอขึ้นมาสั้นๆเพื่อทำความเข้าใจให้กับทุกคนสามารถเข้าไปดูได้ในเพจนะครับของน้องๆซูเปอร์นะครับก็จะได้ติดตามเรื่องราวต่างๆของพวกเขาได้นะ
ค่ะ ค่ะแล้วก็เรียกได้ว่าเป็นการทำความรู้จักนะคะครอบครัว จี แอล โอ ของเรามากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะเพราะว่าสำหรับวันนี้นะคะนอกจากที่เราจะมีกิจกรรมค่ะดีๆเพื่อมอบของที่ระลึกให้กับทุกท่านแล้วเนี่ยเรายังมีอีกหนึ่งจุดนะคะนั่นคือนิทรรศการหลัก
ใช่ ใช่ครับ
ที่จะมาบ่งบอกนะคะหรือว่ามาแนะนำกันค่ะมาทำความรู้จักนะคะว่า จี แอล โอ เนี่ยนอกจากที่เขาจะมีการจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลแล้วเนี่ยเรามีขั้นตอนการผลิตหรือว่าได้รับมาตรฐานอะไรบ้างมีกระบวนการในการขึ้นเงินที่สะดวกแล้วก็รวดเร็วขนาดไหนนะคะสามารถไปหาข้อมูลกันได้ค่ะ
ถูกต้องครับ ใช่ครับสำหรับในงานครั้งนี้ครับทุกท่านที่มาถึงบริเวณงานแล้วนะต้องบอกว่าเราจัดกันครั้งนี้เป็นครั้งที่สอง
ค่ะ
นะครับซึ่งครั้งแรกที่ผ่านมาเราก็จะมีกิจกรรมที่เป็นโซนเขาเรียกว่าให้ทุกท่านเข้าไปออกกำลังกายไปทำกิจกรรมต่างๆกันมากมายทำไมฮะ
ค่ะ แป๊บหนึ่ง มีเด็กดื้ออ่ะมีเด็กดื้อมากเลยมานี่ลูกมานี่
ถ้า ถ้าใครถ้าใครเดิน
ถอยหลังกลับมา
ถ้าใครเดินออกจากศูนย์การค้าเดี๋ยวจะหักตังค์
เออเราจะไม่จ่ายตังค์นะเราจะไม่จ่ายให้ค่าตัวคนนู้นเลยเนาะ
เราจะไม่ เราจะไม่ให้ค่าขนมนะ
เออค่าขนมวันนี้ไม่เอานะเอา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 ทำลายข้าวของเนี่ยเนี่ยจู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 อย่า
นะ เอาเอา นี่หลายท่านทราบไหมครับว่า Family ของเรานี้คนไหนพ่อคนไหนแม่คนไหนลูกทราบไหมฮะ
ค่ะ ดูออกไหมดูออกไหมคะคุณพี่ด้านหน้าดูออกไหมคะคนไหนพ่อคนไหนแม่
คนไหนพ่อรู้ไหมครับคนไหนพ่อถูกต้อง
อันนี้พ่อแม่แต่ดูจากพฤติกรรมแล้วน่าจะเป็นลูกเนาะเมื่อสักครู่นี้เนาะดูจากพฤติกรรม
อันนี้พ่อนะพ่อ
ตอนนี้คือฝั่งนี้ดูเป็นผู้ใหญ่กว่า
เออ นะ
ใช่ไหมอ่า
เออพ่อพ่อชื่ออะไรนะพ่อชื่อจีโร่
ใช่ไหมคะอ่าขอโทษขอพ่อขอโทษแม่แล้วพ่อขอโทษแม่แล้วว่ากลับบ้านขอพ่อเข้าบ้านนะพ่อเข้าบ้านนะ
อ่าจีโร่ อ่าพ่อขอโทษนะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะโดนแม่หยิกสะดือเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน
ใช่ อ้าวเอาเป็นว่านะคะใครที่อยากจะมาทำความรู้จักค่ะกับน้องๆนะคะครอบครัว จี แอล โอ แบบนี้ค่ะอย่าลืมขั้นตอนแรกเลยเราอยู่กันที่บริเวณชั้นสองลานน้ำพุนะคะศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวสเกตแห่งนี้
ครับ ถูกต้อง ใช่ครับ
เดินตรงเข้ามาค่ะจะเจอจุดลงทะเบียน ง่ายๆเลยหยิบโทรศัพท์มือถือนะคะแล้วเปิดในส่วนของกล้องสแกน คิว อาร์ Code กรอกรายละเอียดสักเล็กน้อยค่ะหลังจากนั้นจะได้รับเป็นพาสปอร์ตนี่
ใช่ครับ นี่เลยที่ผมถืออยู่อันนี้เป็น passport card นะครับที่เราจัดทำขึ้นเฉพาะงานนี้นะครับเมื่อท่านได้
ค่ะ
passport card สีฟ้าๆแบบนี้แล้วเนี่ยนะครับท่านพลิกด้านหลังจะมีรายละเอียดนะครับของกิจกรรม สี่กิจกรรมหลักด้วยกันนะให้ท่านไปร่วมกิจกรรมกันกิจกรรมก็จะอยู่รอบๆบริเวณลานน้ำพุของเราเนี่ยแหละครับร่วมกิจกรรมเสร็จเรียบร้อยเนี่ยส่ง
ค่ะ
passport card ตัวนี้ให้เจ้าหน้าที่เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ทำการสัญลักษณ์ลงไปว่าได้ได้ทำกิจกรรมตรงนี้เรียบร้อยนะครับก็จะมีกิจกรรมแรกก็คือไปปั่นจักรยานทำกิจกรรมออกกำลังกายกันเล็กน้อยนะครับกิจกรรมที่สองคือไปถ่ายภาพสวยๆนะครับเป็น
ค่ะ อ่า ค่ะ อ่า ค่ะ
photo booth ของเราอันนี้เราจะปริ้นออกมานะครับเป็นตัว photocard ให้ด้วยให้ท่านเอากลับบ้านไปเลยหนึ่งท่านนะครับสามารถที่จะถ่ายได้สี่
ค่ะ
action
นี่
นะแล้วก็สามารถที่จะโหลดนะครับเป็นไฟล์ภาพเอาไว้ในมือถือได้ด้วยส่งต่อให้เพื่อนได้นะครับกิจกรรมที่สามก็คือท่านเดินตรงดิ่งมาตรงนี้เลยครับลงทะเบียนด้านหน้าเวทีที่อยู่ด้านข้างนะครับ
ค่ะ นี่ ที่อยู่ตรงน้องแฮปปี
อ่าตรงนั้นจะเป็นการลงทะเบียนเพื่อทำเวิร์กช็อปวันนี้เรามีกิจกรรมเวิร์กช็อปเป็นการ
้ ค่ะ
ดี ไอ วาย สร้างสรรค์งานลูกปัดนะครับให้เป็น
อืม
กุญแจพวงกุญแจสวยๆได้แต่พวงกุญแจเนี่ยมันจะมีลูกปัดอย่างเดียวไม่ได้เนาะคุณยิมเราก็เลยมีการ์ตูน
พวงกุญแจ ค่ะ
character ที่เป็น art toy ที่ท่านที่ท่านกำลังอินกันอยู่นี่แหละมาให้เลือกสุ่มกันเอา
อืม
สุ่มตัวไหนได้ตัวนั้นเป็นของขวัญเลยไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวกิจกรรม ดี ไอ วาย ร่วมสนุกได้ทั้งวันนะครับเมื่อทำกิจกรรม ดี ไอ วาย ได้พวงกุญแจเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับท่านถือโปสการ์ดอันนี้อีกหนึ่งครั้งนะขอให้เป็น
ค่ะ
passport card ตัวนี้เดินตรงไปที่ด้านหน้าจุดนิทรรศการของเรา
ไปไหนคะ ค่ะ
ตรงนั้นเราจะมีวงล้อมหัศจรรย์อยู่นะครับวงล้อตัวนี้จะมีเจ้าที่คอยดูแลเพื่อให้ท่านเนี่ยตอบคำถามว่าท่านรู้จัก
อืม ค่ะ
จี แอล โอ หรือสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลของเรามากน้อยแค่ไหนตอบคำถามถูกปุ๊บครบกิจกรรมทั้งสี่อย่าง
ไปไหนต่อคะ
ท่าน เดินถือพาสปอร์ตตัวนี้ไป แลกของรางวัลได้เลย
ค่ะ
อ่า
ซึ่งบริเวณจุดนั้นนะคะก็จะมี snack box บริการด้วยสำหรับผู้ที่ร่วมกิจกรรมของเราแบบครบถ้วนแล้วค่ะและแน่นอนค่ะว่าวันนี้นะคะกิจกรรมของเราไหนๆก็มาแล้ว
ครับผม ยังไงฮะ
เราไม่มาแบบว่าแบบเสียเที่ยวคือเรามาจะต้องมีอะไรติดไม้ติดมือ
อ๋อ ถูกครับ
ให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวรบกวน
ถูก อะไรอ๋อ แจกมะม่วง
อะไรแจกมะม่วงพร้อมพริกเกลือ ฮะ
<laughs> ไม่ใช่ไปเอาของพี่เข้ามาทำไม
อันนี้นี่คืออะไร คือหิว
ไปเอา
หิวหรืออะไรหิวเนาะหิวหิวหิว
เดี๋ยวเดี๋ยว เราเรากินได้เหรอ
เออ เขากินได
เอากินได้เหรอ
้ อ่ะตั้งวงจ้ะ
ไม่ใช่สิไม่ได้เสียภาพลักษณ์ จี แอล โอ เราหมดไม่ได้นะ
แม่ตีปากละก็บอกแล้วว่าอันนั้นเนี่ยคือลูกค่ะอันนั้นคือลูกค่ะไม่ใช่พ่อค่ะลูกค่ะ
นะ เออ ลูกกำลังดุพ่ออยู่
ลูกนะ ตอนนี้ลูกดุพ่อแล้วนะเออลูกจดชื่อพ่อหน่อยลูกจดชื่อพ่อหน่อยอ่าโอเค
นะ นะเอาอย่างนี้เอาอย่างนี้คุณยิมเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้อ่าแก๊ง
ค่ะ
Family แก๊งเราเนี่ยไปเดินทักทายหลายๆท่านรอบๆบริเวณงานเนาะไปถ่ายลงถ่ายรูปกันด้านนงด้านหน้าได้เลยนะครับใครยังไม่ได้ถ่ายรูปถ่ายรูปได้เลยนะครับเพราะว่าเขามีเวลายืนหายใจไม่เกินห้านาทีนะฮะ
ได้ ค่ะ นอกนี้เขาจะนอนแล้วเขาจะนอนแล้วเอาเป็นว่าเดี๋ยวตอนนี้นะคะเราอยู่ด้านบนเวทีในรอบนี้แล้วกันเนาะก่อนที่จะเข้าสู่พิธีเปิดนะคะในช่วงเวลา
ฮะ
สิบหกนาฬิกา
ครับผม
เดี๋ยวขอทีมงานขอรางวัลหน่อยสักสามรางวัลแล้วกัน
เตรียมเตรียมของขวัญมาให้พี่หนึ่งนิดหนึ่งเดี๋ยวจะแจกบนเวทีเลย
เตรียมของ สามรางวัลโอเคขอบคุณค่ะ
ก่อนก่อนที่จะแจกของรางวัลแนะนำนิดนึงเอาไม่มีแล้ว
แนะนำนิดนึงเอาเป็นรูปดิฉันแทนก็ได้เนาะ
นะเดี๋ยว
ใช่ไหมศิลปินก็คือดิฉันวันนี้
เดี๋ยวสี่โมงเย็นนะครับนอกจากเราจะมีพิธีเปิดแล้วเรายังมีน้องสาวคุณยิม่
<laughs> คือหนู ค่ะ ใช
มาสร้างความสุขกับทุกท่านด้วยเป็นระดับนางเอกเลย
เนี่ยตอนนี้เขาคาดหวังแล้วนะเขาคาดหวังแล้ว
นะฮะ นะฮะ
ประทานโทษค่ะเพราะว่าตอนที่หนูคลอดออกมาเนี่ยหนูอะทิ้งทุกอย่างไว้ให้น้องหมดเลย
อันนี้เอาคุณยิมมาเที่ยวดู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 นี่
อ่ะนี่ดูสิ
ไม่เหมือนตรงไหน
เนี่ย ไม่เหมือนตรงไหนคะ
เอาปากกามาวงดิ
เนี่ยเหมือนไหมเออ
เหมือนมาวง
เอามา
วงอย่างนี้เลยเหรอ
วงเลยก็คือวงทั้งตัวเลย
ไม่เหมือนทั้งวง
ก็บอกแล้วเป็นพี่ที่เสียสละ
พี่สาว
เอาทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยทิ้งไว้ให้กับน้องหมด
เอ่อยีนด้อยอยู่ที่นี่หมด
ใช่ยีนด้อยอยู่นี่ยีนเด่นไปให้น้องทับทิม
ยีนเด่นอ้าว เดี๋ยวเจอเจอสี่โมงเย็นนะครับสี่โมงเย็นเป็นต้นไปนะเจอเจอคุณทัพทีมได้คุณทัพทีมอัญญารินนะครับอันนี้มาที่งานเรา
ค่ะ ใช่ค่ะ
ยินดีมาเรียกว่าทำกิจกรรมกับทุกท่านใครอยากจะมาเจอเจอมาถ่ายรูปเชิญได้เลยแล้วก็หลังจากพิธีเปิดเสร็จสิ้นครับห้าโมงเย็นเจอกันแน่นอนสาวสวยคนนี้นะฮะ
ร่วมพิธีเปิดด้วย ค่ะ นี่ นี่น้องแก
เจอกี่ร้อบสวยทุกรอบเดี๋ยววันนี้มาตาม
ม สวยขึ้นด้วย
มาตามติดความสวยของเธอเพิ่มขึ้นคุณแก้มวิชญานีใครมาเชียร์เธอเดี๋ยวจะเจอกันได้ห้าโมงเย็น
ค่ะ เมื่อสักครู่มีมาแล้วด้วยนะ
ห้าโมงเย็น
บอกว่ามีมาแล้วเพราะฉะนั้นใครที่อยากจะมานะคะชมสาวเสียงดีด้านหน้ามารอมารอน้องแก้มเหรอคะ
นี่ไงนี่ไงด้านหน้า ใช่ไหมฮะแฟนคลับน้องแก้มใช่ไหมครับนี่ไง
เอาคนไหนน้องทับทิม
ทัพทีมเหรอ
ทับทิม
อ๋อเล่นไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เขี่ยออกไป
นึกว่าไปอีกไปอีก หมายถึงว่าไป
อย่ายืนบัง
คุณหนึ่งอ่ะบังบังน้อง
อย่ายืนบัง เมื่อมาช่วง สิบเอ็ดโมงเช้าก่อนเที่ยง จะเจอกับคุณแนทไปเรียบร้อยแล้วคุณแนทมาแล้วนะครับทักทายหลายท่านเลยได้ถ่ายรูปกันเดี๋ยววันนี้ใครเป็นแฟนคลับ
คุณแนท ค่ะ
น้องทัพทีมเนาะเดี๋ยวยังไงรอถ่ายรูปกับน้องได้นะเพราะว่าเดี๋ยวจะพาน้องๆแล้วก็ทุกท่านเนี่ยไปเดินสำรวจบริเวณงานกันด้วยนะครับ
ค่ะ อ่ะเอาเป็นว่านะคะเดี๋ยวตอนนี้ระหว่างที่เรารอของรางวัลเนาะ
จ้ะ
เรามาเชิญชวนทุกท่านก่อนดีกว่าใครที่ลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วอยากจะเข้าร่วมกิจกรรมเวิร์กช็อปนะคะนั่นคือการทำพวงกุญแจกล่องสุ่ม
ครับ อ่าตอนนี้ว่างแล้วนะ
ว่างอยู่และสามารถลงทะเบียนนะคะได้ที่จุดลงทะเบียนค่ะบริเวณนะคะทางด้านหน้าเวิร์กช็อปค่ะเอามาแล้วของของรางวัลของที่ระลึกของเรามาแล้ว
ครับ โอ้ยนี่รอบนี้
อ่ะอ่ะ
รอบนี้มีปลาเก๋า
ปากปากกระเป๋านี่คือลิ้นลิ้นติดพันหมดแล้วนะ
นะ
ขอบคุณค่ะ
นะอ่านะฮะ
อามา
นี่
นี่
นี่ฮะ
สวยมาก
เนี่ยมีฉมวก เอาหมวก
หมวก มีหมวกมีกระเป๋านะคะแล้วก็มีเป็นเสื้อยืดสวยๆค่ะที่ดิฉันกับคุณหนึ่งสวมใส่อยู่อ่า
อ่า มี ครับ นี่ลายลายลายที่ผมกับคุณยิมใส่อยู่นะครับ
อ่ะเอาเป็นว่านะคะรอบนี้ไหนๆเราแจกบนเวทีแล้วเนาะเราเอาแบบง่ายๆแล้วกันเอาแบบง่ายๆแล้วก็เราอยากจะให้ทุกท่านเนี่ยได้ร่วมสนุกกันด้วย
ดีเลย โอ้ยดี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 
อ่ะ เราอยากทราบว่า
จ้ะ
สลากกินแบ่งรัฐบาล
ครับ
จาก จี แอล โอ ของเราเนี่ยแหละ
ครับ
จะมีการออกรางวัลทุกวันที่เท่าไหร่ของเดือนคะอ่าเรียนเชิญค่ะด้านหลังมาแล้วเรียนเชิญเลยค่ะ
อ่าคุณพี่ บนเวทีก่อนอ่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตะโกนมานะเดี๋ยวเพื่อนแย่งคำตอบ
อย่าเพิ่งนะเดี๋ยวเขารู้หมด
อ่าคนที่หนึ่ง
เชิญเลยค่ะ
อ่า
อ่ะอ่ะเดี๋ยวให้คุณพี่เขาตอบไปเลยดีกว่าวันที่เท่าไหร่
ก็เดี๋ยวก่อนตอบถามชื่อคุณพี่ก่อนชื่อเล่นชื่อเล่นชื่อ
ค่ะสวัสดีค่ะชื่ออะไรคะคุณพี่
ชื่อพนัสวินค่ะ ชื่อรักค่ะ
พี่รัก
ชื่อคุณรักพี่รักพี่รักวันนี้พี่รักมาทำอะไรคะ
มาเที่ยวเซ็นทรัลไง
อ๋อมากับใคร
เจองานของเรามากับใครคะ
มาคนเดียว
มาคนเดียว
โอ้ยเหงาแย่เลย
เดี๋ยวให้น้องๆครอบครัว จี แอล โอ ดูแลพี่รักด้วยนะ
เหงา เออเดี๋ยวพาพี่รักไปดูแลหน่อยนะนะ
เออพาพี่รักไปดูแลอ่ะปกติแล้วพี่รักอุดหนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไหมคะ
ก็มีบ้างค่ะ
อ๋อมีบ้าง
ออกรางวัลทุกวันที่
วันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกค่ะ
วันที่หนึ่งและวันที่สิบหกเป็นคำตอบที่ของอะไรคะของทุกปีเหรอคะของทุกอ๋อของทุกเดือนเนาะ
ของของ ของทุกปี เอาของทุกเดือน
ทุกปีนี่คือไม่ได้เลยในใจนี่คือกระสับกระส่ายแล้วนะ
ฮะ
ดิฉันเนี่ยกระสับกระส่ายละอ่ะเป็นคำตอบที่ที่
ที่ ถูกไหมฮะ
ถูกไหมคะ
ถูกต้องอ่ะพี่รักเลือกเอาอยากได้ชิ้นไหน
ถูกต้องค่ะ เลือกเลยค่ะ หมวก
ปลาเก๋า
กระเป๋าเสื้ออะไรนะคะกระเป๋า กระเป๋าข้างในไม่มีตังค์นะ
ไม่มีไม่มีให้พี่รักไปใส่เอง
ไอ้แต่ว่า อัพ อุ้ยมันไม่ไปอ่ะ
ไม่ไปไม่ไปไม่ไปพี่รักพี่รักลองดึงพี่รักลองดึง
มันไม่ไปอ่ะ อ่ะลองดูสิพี่
พี่รักลองดึง
<laughs>
คุณนะแกล้งพี่เขาน่ะนะ
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายภาพ
มอบให้เดี๋ยวขออนุญาตพี่รักเดี๋ยวถ่ายรูปนิดนึงนะเดี๋ยวโชว์โชว์กระเป๋านิดนึงนี่ ครับพี่รักแลกกันกับล่มฮะ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ไม่หรอไม่ได้หรอขอบคุณครับขอบคุณครับนะคำถามต่อไป
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ถามว่า
<laughs> เอายากหรือง่าย
เอาอย่างเอาแบบเอาแบบอยากให้เอาแบบอยากให้
เอาอย่างนี้เพื่อเพื่อเป็นความรู้ให้กับทุกท่านด้วยแล้วกันเนาะต้องบอกอย่างนี้ครับว่าสำนักงานสลากกินแบ่งของรัฐบาลของเราเนี่ยออกออกสลาก
ค่ะ
กินแบ่งรัฐบาลออกมาในในแต่ละ รอบการจำหน่ายนะเนี่ยนะครับต้องบอกว่าเรามีราคาที่เป็นราคามาตรฐาน
ค่ะ ใช่
ในการจำหน่ายซึ่งเราจะมีสลากกินแบ่งทั้งหมดหกหลักในหนึ่งใบนะครับสลากกินแบ่งแต่ละใบในการจำหน่ายแต่ละครั้งเนี่ยนะครับเราจำหน่ายอยู่ที่ใบละเท่าไหร่อ่ะคุณพี่เชิญข้างบนเวทีฮะ
ค่ะ อ่ะ เชิญค่ะ
อย่าเพิ่งตะโกนคำตอบนะเดี๋ยวเพื่อนแย่งนะเอามา
เดี๋ยวเพื่อนลอกข้อสอบ
นี่อุ้ยเตรียมชุดมาเต้นเลยอ่ะ
เฮ้ย
เตรียมชุดมาเต้นกับน้องแก้มเลยอ่ะนะ
เนี่ย น้องทัพทีมแล้วก็น้องแก้มด้วยอยู่รอนะคะสวัสดีค่ะ
ใช่ สวัสดีครับพี่ครับพี่อะไรเอ่ย
พี่พร
พี่พรพี่พรวันนี้มากันกี่ท่าน
พี่พร
มากันสองคน
สองท่านนี่
นี่ใช่ไหมอ๋อ
คนที่ถ่ายภาพใช่ไหมคะ
อันนี้เป็นพี่น้องกันไหมพี่
ลูกสาว
ฮะ
ลูกสาวอุ้ย
เหรอ
อุ้ย
โอ้ตอนแรกมันหน้าเหมือนกันไง
หน้าเหมือนกันมาก
ตอนแรกแต่ว่าพี่น้องกันโอ้เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ
อ่ะ โอเคปกติปกติอ่าเรามีสลากกินแบ่งรัฐบาลในทุกงวดถูกไหมคะ เราจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลหกหลักในราคามาตรฐาน อยู่ที่ราคา
แปดสิบบาท
แปดสิบบาทเป็นคำตอบที่
ที่
ถูกต้องค่ะ
ถูกต้องอ่าพี่พรเลือกเลยเอาเสื้อหรือเอาหมวก
เรียกอะไรคะ
หมวกถ้าได้หมวกนั้นต้องใส่ให้ผมดูหน่อย
หมวกอุ้ยนี่ไงเข้ากับ character อ่ะไป
สวมนิดนึง
ใส่เลยค่ะ
อ่ะถ่ายรูปนิดนึงครับพี่เอาหมุนไหมล่ะนี่
นี่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เหลือเสื้ออีกหนึ่งชิ้น
เหลือเสื้ออีกหนึ่งตัวเสื้อเนี่ยแพงมาก
เนื่องจาก เนื่องจากว่าเสื้อตัวนี้
ดิฉันสั่งทำเป็นพิเศษ
คุณยิมตื่นตั้งแต่ตีสามมานั่งเย็บ <laughs> ออกแบบแพทเทิร์นแล้วก็เย็บกว่าจะเสร็จนะฮะ
มาทำไมคะ ใช่ใช่ นี่คือถ้ากอดนานกว่านี้เนี่ยมูลค่ามันจะแพงกว่านี้นะคะ
<laughs> อย่างนี้คุณยิมเดี๋ยวผมเจาะลึกนิดนึงเพื่อให้ทุกท่านได้เป็นความรู้เพิ่มเติมด้วยนะ
อ่า ได้ ค่ะ
สลากกินแบ่งรัฐบาลของเราที่เราผลิตออกมาในในแต่ละครั้งนั้นเนี่ยต้องบอกว่าเรา เริ่มในส่วนของการใช้การออกสลากกินแบ่งรัฐบาลตามพระราชบัญญัติที่ถูกต้องนะครับตามกฎหมายนะครับ
ค่ะ
โดยเริ่มต้นเมื่อปีพศ พุทธศักราชที่เท่าไหร่
ที่เท่าไหร่ใครรู้บ้าง
อ่าท่านไหนพอทราบบ้างผมมีช้อยให้ผมมีช้อยให้ท่านไหนจะตอบยกมือเดี๋ยวผมบอกช้อย
ใครทราบบ้างคะ เดี๋ยวบอกช้อยก
ท่านไหนจะตอบยกมือ
ขอคอ อ่ะด้านหน้ามีใครจะตอบไหมคะ
ไม่มีหรอ ยากหรออ้าวคุณ
อะไรนะคะไม่ต้องกดผิดอ่ะมีช้อยให้อ่ะมีหนึ่งและสองและ
อ๋อคุณ อ่ะคุณแม่มาแม่
อ่ะมีช้อยอีกท่านหนึ่ง
อ่า
ไหนคะอ่ะด้านนี้
อ่า
ช้อยแรกกไก่
อ่า
ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด
ท่านไหนรับข้อนี้
ใครรับข้อนี้คะ
อ่ายกมือ
พระราชบัญญัตินี้ใครรับข้อนี้คะ
สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด
อ่ะคุณแม่รับข้อนี้
อ่า ขอไข่
ค่ะ
สองพันห้าร้อยสิบเจ็ดท่านไหนอ่ะคุณพี่ผู้ชาย
อ่ะคุณพี่รับข้อนี้
ข้อควาย
สองพันห้าร้อยยี่สิบ ค่ะ
ท่านไหนรับข้อควาย
ไม่มีใครรับเลยเหรอคะ
งองูถูกทุกข้อ
ถูกทุกข้อพี่ก็บอกว่าไปเล่นตรงนู้นเล่นตรงนู้น
เออเหรอ มีสอบสองท่านเหรอ
อ่า
อ่าถ้าถ้าเฉลยมันคอควายอ่ะทำไงเสื้อไม่ได้แจกนะ
ทำไงดีอ่ะ
อ่ะคุณแม่เอาคอควายนะอ่ะคอควายก็ได้แม่บอกเอาก็ได้
คุณแม่คอควายคุณแม่บอกว่ารับจบเดี๋ยวแม่รับจบให้
ฉันเอาก็ได้ฉันเอาก็ได้นะท่านไหนตอบกอไก่ครับ สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด
อ่ะคุณแม่ ใช
นะครับขอไข่สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด
่ ค่ะสองท่าน
ขอควายสองพันห้าร้อย
ยี่สิบ
ยี่สิบนะฮะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้คำตอบที่ถูกต้อง
ดูหน้าคุณยิมครับ
ฮะ
พศนี้
พอสอนนี้หน้านี้แหละค่ะอินเทรนด์ที่สุดแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกต้องคือข้อ ข้อ ขอไข่ค่ะ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ดค่ะ
สิบเจ็ดครับคุณพี่เชิญบนเวทีฮะ ต้องบอกว่า
อุ้ย
สลากกินแบ่งรัฐบาลของเรานะครับได้ ออกสลากกินแบ่งรัฐบาลตามพระราชบัญญัตินะครับพุทธศักราช
ค่ะ
สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับเดี๋ยวมอบให้คุณพี่ด้วยนะฮะยินดีด้วยนะครับ
เก่งมาก ขออนุญาตนะคะ ขอบคุณค่ะอ๋อวันเกิดวันเกิดให้โชค
อ๋อเหรอ
คุณพี่บอกว่าเกิดวันที่สิบเจ็ด
พี่เกิดวันที่สิบเจ็ด แล้วพุทธศักราชเท่าไหร่ครับพี่ ศูนย์เจ็ดเอาเจ็ดหมดเลยโอ้เป็นคนเลขเจ็ด
จะไม่ได้เอาล่ะคะ
แล้วเดือนนะพี่เดือนเจ็ดไหมเดือนเจ็ดไหม อ๋อเดือนสิบเอ็ดอ๋อ
อ๋อเดือนสิบเอ็ด เดือนสิบเอ็ดไงแล้วเกิดวันที่สิบเจ็ด
นี่ไง เจอแล้วเจ้าของเซเว่นอีเลฟเว่น
นะ ขอบคุณค่ะ
เจ็ดกับสิบเอ็ด อยู่นี่
พี่บอกว่ารู้ได้ไงอ่ะ
อยู่นี่ไง
พี่เปิดสาขาอยู่ตรงนี้เองนะบางใหญ่
นี่ นี่นี่ไง
อ้าว เอาเป็นว่านะคะสำหรับช่วงนี้ค่ะใครที่บอกว่าพลาดไปเนาะในส่วนของความสนุกนะคะ
ตัว ฮะ ไม่ต้องเสียใจ
ด้านบนเวทีของเราไม่เป็นไรเพราะว่าเรายังมีกิจกรรมนะคะโดยรอบลานน้ำพุนี้ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมการปั่นจักรยาน
ครับ ฮะ ถูกครับ
หรือจะเป็นกิจกรรม photo booth ให้คุณได้ถ่ายภาพสวยๆค่ะกับ จี แอล โอ นะคะหลังจากนั้นมาตอบคำถามค่ะที่จุดนะคะบอร์ดนิทรรศการหลัก
ใช่ครับ
และค่ะถัดมาคือรับของที่ระลึกพร้อมกับ snack box และเวิร์กช็อปด้วย
ถูกต้องนี่ ไหนถ่ายรูปกันหรือยังฮะ
ถ่ายรูปยังถ่ายรูปรวมยังคะ
ตรงนี้ ยังเหรอ
ถ่ายแล้วไหนโชว์รูปซิโชว์รูป
ถ่ายแล้วเนาะ ถ่ายรูปหน่อย
โชว์รูปโชว์รูป
โอ้โหเก็บสลึกเลยยับหมด้
โอ ตายตาย
อ๋ออ๋อนี่
อ๋อร
นะทีู่ที่ที่ photo photo booth ถ่ายแล้วยังครับพี่นี่ฮะสี่ action เออนี่ไงนี่ไงนี่ไง
ป ที่ ที่บูธถ่ายยังคะถ่ายแล้วนี่นี่จะเป็นแบบนี้
น่ารัก
ถ่ายแล้วใช่ไหมคะ
โอ้น่ารักสุดๆนั่นไงอ่า
และอย่าลืมนะอ๋ออย่าลืมโหลดนะคะเพราะว่าเขาจะมีให้สแกน
ครับ
คิว อาร์ Code ให้คุณโหลดเนี่ยเก็บภาพในโทรศัพท์มือถือได้ด้วยเอาไปอวดเพื่อนได้
ส่งให้เพื่อน ส่งให้เพื่อน เย้ยเพื่อน
โชว์ได้แชร์ได้
เธอไม่มาเธออด
ใช่ฉันมานอกจากที่จะได้รับของที่ระลึกกับ
นะฮะ สวยมาก
จี แอล โอแล้วเนี่ยยังได้พบปะกับศิลปินในดวงใจด้ว่ย
ใช ใช่นะฮะส่วนท่านไหนถ้าถ่ายแล้วรู้สึกว่าไม่อยากได้รูปกลับบ้าน
ค่ะ
เอามาฝากผมได้ เดี๋ยวผมไปทำพิธีให้
เอาไปทำอะไร วิธีอะไรคะ วิธีอะไรนะ
<laughs> เหรอ
รักฉันหลงฉันรักฉันหลงฉันประมาณนี้นะ
เออเติมเสน่ห์ให้
โอเคเอาเอาเป็นว่าค่ะเดี๋ยวช่วงเวลา
<laughs> ฮะ
สิบหกนาฬิกานะคะเดี๋ยวเราจะมาจะเจอค่ะแล้วก็เข้าร่วมพิธีเปิดอย่างเป็นทางการนะคะภายในงานจี
ครับ ใช่ครับ
แอล โอ Family Fun จูงมือมาสนุกสุขได้ทั้งบ้านไปพร้อมๆกันค่ะแต่สำหรับช่วงนี้เราสองคนขออนุญาตลาไปก่อนนะคะจะเจอกันใหม่ในรอบต่อไปสำหรับช่วงนี้สวัสดีค่ะ
ใช่ครับ สวัสดีครับ